สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่ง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 กุ้งกิ้งเย่ตื่นแล้วอาจ้าจ้าจ้าตื่นแล้วนะคะ มีคนตื่นแล้วทักทายซีเอเดน สวัสดีครับ เทเลทับบี้ วันนี้เหมือนลาล่าเลย เอเดนเหมือนลาล่าเลยทุกคน <laughs> รู้จักไหมลูกเทเลทับบี้นะฮะเทเลทับบี้ลาล่าฮะรู้จักไหม <laughs> โอเคค่ะ Energy นี้เป็นของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนูนะคะ ของช่วงเดือนตุลาคม มาดูซิว่าชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนู มีพลังงานอย่างไรบ้างในช่วงพลังงานเดือนตุลานะ ก็ energy ตรงนี้มันสามารถเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มาได้สำหรับพลังงานบาง energy แล้วก็บางพลังงานอะสามารถไปเกิดขึ้นข้างหน้าได้ด้วยหลังเดือนตุลาได้นะคะ ของบางคน ทีนี้พลังงานนี้เป็น random ของธนูก็มาเปิดใจรับพลังงานกันนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ทุกคนกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะคะ ใครต้องการแบบว่าไม่อยากพลาดอยากติดตามทุกคลิป อยากรู้ว่าไข่ลงคลิปยังไงตอนไหนอะไรก็คือกดกระดิ่งนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดนะ กดกระดิ่งที่มันเป็นรูปกระดิ่งอะ่ะ กด subscribe แล้วก็เป็นติ๊กกระดิ่งด้วยนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานกันนะว่า energy เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ <laughs> Energy ตรงนี้ก็เป็น random เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOOZ นะคะทุกคนอันนั้นจะเป็นพลังงานของการดูพลังงานของพวกคุณ เป็นเรื่องราวคำถามพวกคุณ แล้วก็คือตอนนี้ไข่มีโปรใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ก็คือมาเลือกกันได้มีทั้งโปรหลักกับโปรเสริมนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเอาพลังงานไหน ตอนนี้มาเริ่มที่พลังงานของไพ่นางฟ้าของ Energy ธนูก่อนสิ งานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนู ในช่วงเดือนตุลาพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนูนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนู ในช่วงเดือนตุลาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนูพลังงาน separation คือมันมีพลังงานของธนูกับใครบางคนตรงนี้ มีช่วงเวลา separation อยู่ในตอนนี้ค่ะ มีช่วงเวลา time apart หรือว่าเขาเรียกว่าคือ separation ของแต่ละคู่ต่างกันนะ คือมันเป็น separation ที่ต้องบอกว่า บางคน separation หมายถึงคุณกับใครบางคนอยู่กันคนละที่ แต่คุณยังแบบยังติดต่อกัน คุณไม่ได้ขาดกันติดต่ออะไรแบบนี้ แต่พลังงานเนี้ยมันเป็นอีก energy หนึ่งที่หมายถึงมันมีธนูกับใครบางคนตรงนี้ที่เป็นช่วงเวลา time apart หรือแยกกัน นั่นเองเพราะอะไร ด้วยความที่ว่าไพ่เนี่ยมันมีพลังงานใบนี้ มันก็เลยลิงก์กับพลังงานในกองไพ่ของ separation ค่ะ ไพ่มันมี retreat ดูนะ ไพ่มี energy retreat it's time to disconnect from the world คือต้องบอกว่าไพ่เนี้ยเป็น energy ที่ลิงก์กับ separation ตรงที่ว่าเมื่อคู่บางคู่มีช่วง time apart ไพ่นี้จะรอพลังงานของการ re energy กลับมา treat กัน เหมือนคล้ายๆกับพวกที่เป็น energy แบบ I wish I treat you better, I wish I had treat you better เพราะมันเป็นพลังงานในอดีต ที่เหมือนคล้ายๆเกิดขึ้นมา แล้วมีช่วงเวลา separate พอมีช่วงเวลา separate มันก็เลยมีบางคนตรงนี้ที่รอช่วงเวลา retreat รอช่วงเวลา re energy กันอยู่ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่ของพลังงานไพ่รวมหน่อยสิว่าพลังงานไพ่รวมเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อย พลังงานไพ่รวมของคลิปของชาวธนูมาดูสิเอเดน ต่อไปช่วยหม่ามีสับไพ่แล้วมั้งเนี่ย ฮะ ช่วยหม่ามีจับไพ่เลยไหมลูก ฮะ <laughs> โอเคค่ะ พลังงานนี้นะคะ ขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนูในช่วงเดือนตุลาคมหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนู ว้ายไพ่มีไพ่ดีดออกมาเลยทุกคน โอ้ว้าว ไพ่ตรงนี้มีธนูดีลกับธาตุน้ำโดยตรงเลยค่ะ ธนูที่ดีลกับชาวกรกฎพิจิกมีนนะคะ มาดูการพลังงาน energy ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในช่วงนี้พลังงานเป็นไงกันบ้างนะคะ ของช่วงเดือนตุลา ว้าว นั่นไง ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ไพ่มีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆด้วย โอ้พระเจ้า เฮ้ยทุกคนตุโทษธนู เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้อัดตุลกับพิจิกไปก็เลยแบบติดอยู่ ทุกคนคะ จะบอกงี้ว่าใครในคลิปนี้ที่เป็นธนูที่มีช่วง time apart กับใครไม่ว่าจะเป็น 1 time apart แบบว่าช่วงนี้แยกกันอยู่หรือเลิกกัน หรือ 2 เป็น time apart ที่คุณกับคนรักอยู่ไกลกันคนละที่ไข่จะบอกว่าช่วงในอนาคตข้างหน้า สิ่งต่างๆ ตรงนี้มันจะหมดช่วงเวลาแบบนี้ไป แล้วสามารถที่จะมีพลังงานของการที่แบบ reconnect หรือสามารถที่จะ reunion หรือว่าได้มาเจอได้มาประสานได้มาพบบรรจบกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่ที่ทุกคนจะเรียก เพราะไพ่ปิดท้ายสวยมากค่ะทุกคนธนูไพ่ปิดท้ายสวยมาก เอาเอเดนจะกินมือหม่ามีแล้วเหรอมาลูกจะกินมือหม่ามีแล้วใช่ไหมครับโอเคเลย มานั่งเป็นเพื่อนหน่อยสิไหนมาดูไหนมาช่วยทุกคนดูไพ่หน่อยสิลูกไหนดูชีนะ ดูทุกคนสวัสดีครับ ผมเหมือนลาล่าไหมครับทุกคนเทเลทับบี้เหมือนเทเลทับบี้เลยใช่ไหมผมเหมือนเทเลทับบี้เลยใช่ไหมครับ โอเค พลังงานนี้นะคะ อย่างที่ไข่เกริ่นไป ไม่มีพลังงานเด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วยนี่คือชาวธาตุน้ำโดยตรงกรกฎพิจิกมีน ไม่ต้องอะไรมากเลย เป็นพลังงานธาตุน้ำได้โดยตรง แล้วก็มันเป็นพวกแบบว่าเขาเรียกว่ามีความรักที่ เหมือนคล้ายๆกับอย่างเช่น เป็นพวกที่เวลารักใครจริงๆแล้วก็คือแบบ มีความรักที่น่ารักหรือรักใครแล้วรู้สึกหลงอะไรแบบนี้นะ มันมี energy แบบนี้ได้สำหรับบางคนตรงนี้ คือพวกธนูเวลารักใครต้องบอกว่ามีความแบบค่อนข้างที่จะมี energy ของความแบบน่ารักหรือมีความหลงไหลอะไรบางอย่าง หรือเวลาพอมีความรักแล้วจะรู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับ ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหน ไข่จะไม่แบบระบุว่าจะต้องเป็นวัยไหน อ๋อ พอดีมีสัญญาณเตือนจากทีวีแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> โทษที ทีนี้ตรงนี้จะต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆกับพวก energy รักที่มีความน่ารักอ่อนวัยอะไรแบบนี้สำหรับบางคู่นะ หรือเป็นพลังงานที่คุณนะรู้สึกกับใครแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีพลังงานที่คุณคบกันอยู่ด้วยกัน หรือจะเป็นพลังงานที่บางคนตรงนี้คือคุณติดต่อกัน แล้วอยู่กันคนละที่ หรือเป็นบางคนที่เป็นช่วงเวลาที่แบบตอนนี้ต่างคนต่างแยกไม่ได้ติดต่อกันทางแบบทางแชทหรือไม่ได้ติดต่อกันทางโทรศัพท์หรือไม่ได้ติดต่อกันทางเจออะไรแบบนั้น 100% ก็ตาม เพราะว่าด้วยความที่ไพ่นี้สังเกตดูว่ามันมีไพ่ถ้วยตรงนี้ แล้วมันมีไพ่ดูนะคะ มันมีไพ่ถ้วย แล้วมันก็มีไพ่พลังงานที่มือสองมือมาบรรจบแบบนี้แล้วเป็นหัวใจ เอเดน หัวใจเลิกกิ้ง น่ารัก ดูนะคะ เพราะอะไร เพราะด้วยความที่ว่าอิทธิพลเนี่ย มันมีพลังงานนี้ค่ะ8ถ้วย มันมีพลังงานของการแบบว่ามีคู่บางคู่ตรงนี้ที่มีการแบบ separate มีใครบางคนตรงนี้ที่โอเค มีเรื่องปัจจัยบางอย่างเกิดขึ้น แล้วทำให้ความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าช่วงเวลาของการแยกกัน หรือห่างกันไป มันมีบางคนตรงนี้เป็นแบบนี้ และที่สำคัญ คู่บางคู่ตรงนี้เป็นธนูบางคนที่แบบว่ามีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ใครบางคนตรงนี้อยู่กันคนละที่ มีรักที่ไกลกัน หรือบางคนเป็นพลังงานที่แบบรอคอยอะไรบางอย่างในลักษณะของคนแบบช่วงเวลาไกล long distance อะไรแบบนี้ได้ด้วย หรือคนที่แบบไกลกัน แยกกันนะคะ เพราะว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย energy นี้ต้องบอกว่า8ดาบขึ้น คือพลังงานนี้มันมี energy ที่คนในคลิปนี้มีความรู้สึกถึงความอึดอัดกับสถานการณ์ในช่วงชีวิตใกล้ๆของความรักที่ 1ทำอะไรไม่ได้มาก 2อึดอัดในสถานการณ์ ตัดสินใจไม่ได้หาทางออกไม่ได้ รู้สึกเหมือนคล้ายๆกับปัญหาบางอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วบางเรื่องบอกใครไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ หรือเรื่องบางเรื่องในเรื่องของความสัมพันธ์ บางทีเป็นพลังงานที่เก็บไว้ในความลับหรือเก็บไว้ในกับตัวเองอะไรแบบนี้ด้วย คือมันต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานที่มันยังไม่ช่วงจังหวะที่ดีของพลังงานที่โฟลว์มากในช่วง energy ที่ผ่านมาจนถึงใกล้ๆตรงนี้ ในปัจจุบันนี้ ทีนี้ พลังงานต่อมามี energy ของไพ่อัศวินเหรียญค่ะ อัศวินเหรียญมีไพ่พลังงานนี้คือพวก energy ที่ดีลกับชาวธาตุดิน กันย์พฤษภมังกร เป็นธนูดีลกับดิน ซึ่ง พลังงานในคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็น energy ของวัยที่แบบอยู่ในวัยที่แบบว่า ในคลิปนี้เป็นคู่บางคู่ที่วัยไม่ได้อายุมากหรือแบบแก่ต่อกันมากเกินไปขนาดนั้นนะ จะเน้นที่อายุแบบว่าไม่ได้เกินแบบพวก 50 60 up อะไรแบบนี้ เพราะว่า energy มันมีไพ่เพจกับไพ่ Knight นะคะมันก็เลยเน้นพลังงานเป็นลักษณะแบบนี้อย่างที่ไข่เกริ่นมาเมื่อกี้พลังงานพวก energy ที่เป็น Knight ถือเหรียญเนี่ยต้องบอกว่า จริง ๆ แล้วไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่พวกพลังงานนี้คือ อาจจะเป็นตัวธนูเองก็ได้ค่ะ ที่อยู่ในพลังงานที่ต้องบอกว่า ถ้าสมมติว่าความรักหรือช่วงอะไรบางอย่างที่จังหวะเหมือนคล้ายๆกับทุกอย่างหรือสถานการณ์มันยังแบบทำอะไรไม่ได้มาก หรือมันมีความอึดอัดหรือมันมีอะไรก็ตามแต่พลังงานตรงนี้มันจะเป็น energy ที่โฟกัสกับอย่างเช่นโฟกัสกับชีวิตตัวเองโฟกัสกับการสร้างอะไรบางอย่างให้รู้สึกถึงความมั่นคง พลังงานตรงนี้เป็น energy ของการที่แบบว่าไพ่นี้จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่ดีตรงที่ว่า เวลาที่มีความรู้สึกรักไพ่นี้จะหมายถึงคนคนที่เกี่ยวข้องเป็นพวกแบบความพร้อมอะไรบางอย่างในเรื่องของ energy ที่แบบสถานภาพในระดับที่โอเค คือไม่ต้องถึงกับรวยมาก หรือสถานภาพที่มั่นคงเวอร์วังมาก แต่ว่ามันมีพลังงานที่ดี หรือว่ามีพลังงานของความปรารถนาในเรื่องของการที่ความรักก็อยากจะมีพลังงานที่มั่นคง แล้วก็พลังงานของชีวิตในเรื่องของการงานหรือการเงินหรือชีวิตแบบเขาเรียกว่าอิทธิพลโดยรวมอื่นๆด้วยอยากจะให้มันมีพลังงานที่มันดีหรือมั่นคงตรงนี้ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ ทีนี้พลังงานต่อมาไพ่ต่อมามี energy ที่มีไพ่นี้ด้วยคือไพ่ใหญ่นะไพ่ใหญ่ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีเยอะมีอยู่ โอ้ มีอยู่ใบเดียวไพ่ใหญ่ตรงนี้มีอยู่ใบเดียวค่ะทั้งเซตเนี้ยของธนูอะไพ่ High Priestess ขึ้น เพราะฉะนั้นคือไพ่เนี้ยเป็นพวกพลังงานที่เกี่ยวกับไพ่นี้มันเป็นราชินีพระจันทร์เนาะเพราะฉะนั้นคือ พอมันมีพระจันทร์ปุ๊บไข่ก็จะแทรกด้วยพลังงานที่บางท่านตรงนี้เป็นธนูดีลกับชาวราศีมีนได้ด้วยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่า energy นี่คือมันเป็นพลังงานที่เหมือนคล้ายๆ กับช่วงเวลาความรักที่ทุกอย่างมันแบบเขาเรียกว่า มันเป็นอะไรบางอย่างที่มันยังเป็นช่วงเวลาของ dark dark หรือเป็นพลังงานที่แบบว่าทุกอย่างมันยังคลุมเครือสถานการณ์รักมันยังคลุมเครือ หรือชีวิตสถานการณ์รักทุกอย่างมันยังไม่แบบมันยังไม่สดใสสว่างหรือว่าแบบenergy ที่มัน happiness หรือ success เต็มที่ในพลังงานตรงนี้ ทีนี้มันจะมีไพ่ของบางคนตรงนี้ที่รู้สึกว่า energy ของบางคนตรงเนี้ยคู่บางคู่มีพลังงานของการ connect กันในลักษณะของ energy 5D ด้วยอยู่ใน energy ตรงนี้ นะเพราะอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวรอดูไพ่จบ พลังงานมี energy สองเหรียญนะคะ พลังงานพวกนี้มี energy บางอย่างที่ต้องบอกว่ามันเป็นของพลังงานพวกหนึ่ง เป็นธนูบางคนที่จะต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจ หรือมีพลังงานความรักที่จะต้องแบบลังเลกับสถานการณ์หรือตัดสินใจกับอะไรบางอย่างด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของบางคนมีในเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพวกพลังงานที่ต้องการจะ balance อะไรบางอย่าง แล้วก็พลังงานนี้เป็น energy ต้องบอกว่าถ้าเป็นไพ่ความรักไพ่แบบนี้มันหมายถึงพวกรอการหมุนเวียนกลับมาอีกครั้ง เพราะมันเป็นไพ่ infinity ทีนี้ไพ่พลังงานนี้ค่ะห้าถ้วยห้าถ้วยนี่คือพลังงานของพวก energy ไพ่คุณมีห้าถ้วยแปดถ้วย เพราะฉะนั้นมันคือพวกธนูที่แบบว่ามีรักที่แบบ เดินจากกับคนรักมาในช่วงไม่กี่เดือนตรงนี้มา แล้วก็มันจะมีพลังงานของคู่บางคู่ที่แบบว่ามันยังนึกถึงคนเก่าๆตรงนี้ต่อกัน หรือคนเก่าๆยังนึกถึงคุณอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะมันมีอิทธิพลไพ่พวกนี้ดูไพ่มี10ถ้วยด้วย ว้าว ไม่ใช่แค่มีพลังงานห้าถ้วยแปดถ้วยลักษณะที่มีความเสียใจหรืออะไรอาวรณ์กับอะไรบางอย่าง แต่มันมีถ้วยที่ดีมาก ถ้วยที่ดีมากค่ะ มาดูนะคะ ถ้วยที่ดีคืออะไรก็คือตั้งแต่ใบนี้ไปเลยเนี่ยแหละ พลังงานอิทธิพลดีๆ พลังงานที่จะส่งผลในพลังงานที่เขาเรียกว่า ต้องบอกเลยนะ พลังงานที่ส่งผลที่ดีตรงนี้คือไพ่10ถ้วย ซึ่ง10ถ้วยเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ ไพ่ของความสนุก ไพ่ของความสุข ไพ่ของความสมหวัง ไพ่ของความรัก ไพ่ของความอบอวลอยู่ตรงนี้ เออ พลังงานตรงนี้นะคะ บางคนตรงนี้มีพลังงานของการที่แบบว่ารอรัก รออะไรบางอย่างที่แบบว่าเข้ามาในชีวิต หรือโดยเฉพาะพวกคู่ที่รอการ retreat reunion ไพ่ตรงนี้เนี่ยดูดิ มีสองไม้เท้าด้วย ไพ่ตรงนี้มีเลขสองเยอะนะ มีสองเหรียญสองไม้เท้า นี่เป็นพลังงานพวกรอใครกลับมา หรือเป็นพวกพลังงานที่อย่างเช่นพวกแบบ time apart หรือบางคู่มี separate หรือ time apart แบบทางไกล แล้วก็จะขอเน้นพวกคู่ที่แบบว่าเป็นคู่รอการกลับมากันด้วย เพราะปิดท้ายใบสุดท้าย คือไข่จะบอกว่าทุกครั้งเวลาดูไพ่ให้เน้นที่ดูใบสุดท้ายนะคะ นี่คือ keyword ของไข่ จริงๆก็เป็น keyword ของหมอท่านอื่นบางท่านด้วยแหละ ต้องบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ที่สำคัญมากๆในช่วงพลังงาน energy ที่แบบว่าอย่างเช่น สมมติว่าเราเปิดไพ่วันนี้ใช่ปะก็อย่างเช่นบวกไปหลังจากวันที่เปิดไพ่ประมาณ 1-3 เดือนหรือแบบ 1-6 เดือนอะไรแบบนี้ พลังงานตรงนี้ค่ะ energy มีสองถ้วยทุกคนธนูอ้ายสองถ้วยเอเดนสองถ้วยลูกสองถ้วยให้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 ยิ้มเอเดนยิ้มให้ทุกคนทำไมอ่ะหนูเข้าใจความหมายเหรอฮะหนูเข้าใจความหมายว่าสองถ้วยคืออะไรเหรอฮะใช่ไหมฮะสองถ้วยคุณมีสองเหรียญสองไม้เท้าและสองถ้วยค่ะ นี่คือรักประสานมือกันเห็นปะรักที่ประสานมือกันนั่นหมายถึงว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยมันจะมีธนูตรงนี้ที่แบบว่าในอนาคตอ่ะมีรักที่เกิดขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะพวกรักที่รอการกลับมาของบางคู่ รอการกลับมา retreat รอการกลับมา rebuild reunion อะไรก็ตามแต่ energy ตรงนี้มีแนวโน้มที่ดีมากๆ ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของ energy ไพ่ที่ไข่แถมให้หน่อยนะคะ คือ The Hidden Truth นะคะ มาดูกันหน่อยซิว่า The Hidden Truth ของคลิปนี้มียังไงบ้าง ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยซิ ขอดูหน่อยนะคะ พลังงานตรงนี้ขอให้ชาวธนูหลาย ๆ ท่านตรงนี้นะคะ ระหว่างที่ไข่สับไพ่ชุดนี้ ขอให้คุณนึกถึงพวกเขาเหล่านั้นค่ะ ขอให้คุณนึกถึงพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ตอนนี้ไข่สับไพ่ตรงนี้ พวกเขาเหล่านั้นที่พวกคุณนึกถึง ตอนดูคลิปนี้ตอนนี้เขามี hidden truth อะไรที่ซ่อนพวกคุณหรือไม่ได้บอกพวกคุณ ในความรู้สึกหรือในความสัมพันธ์ที่มีต่อพวกคุณ คนเหล่านั้นเขามี hidden truth อะไรที่ไม่ได้บอกพวกคุณหรือซ่อนพวกคุณ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยสิ คนเหล่านั้นของชาวธนูนะคะ ขอดูหน่อยว่าเขามี hidden truth อะไรที่ซ่อนพวกคุณอยู่ตรงนี้ ขอดูหน่อย พระเจ้า ดูนะคะ I'm so attracted to you มันมีคนที่ attract ต่อกันมาก ๆ อยู่ตรงนี้เลยแหละ ไม่ว่าสถานการณ์ของตรงนี้ของธนูจะเป็นอย่างไร มันมีพลังงานที่บางท่านตรงนี้มีความ attract ต่อกันมาก ๆ ค่ะ คนเหล่านั้นรู้สึก attract ต่อชาวธนู หรือชาวธนูรู้สึก attract ต่อใครตรงนี้ ในการที่คุณดูคลิปนี้นะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้ energy ต่อมามีไพ่นี้ hidden truth ของบางท่านตรงนี้ที่เกี่ยวกับธนู I wonder if you are happy without me เฮ้ย มันมีคนนึกสงสัย wonder หรือ wondering มันคล้ายๆกับแบบ มันมีความสงสัยหรือใคร่รู้บางอย่างว่า คุณจะแฮปปี้ดีไหม ที่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีฉันอยู่ข้างๆ คุณจะเป็นยังไงในวันที่ไม่มีฉัน คุณจะเป็นยังไง อยากรู้จังเลยว่าคุณใช้ชีวิตยังไง อยากรู้จังเลยว่าคุณแบบมีความสุขไหม อยากรู้จังเลยว่าตอนนี้ที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือตอนที่เราไม่ได้เจอกันเลยก็ตามแต่คุณมีความสุขดีหรือเปล่า มันมีคนที่รู้สึกแบบนี้หรือนึกถึงแบบนี้ ของคลิปนี้นะคะ ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ปิดท้ายให้ค่ะ You came closer than anyone ซึ่งหมายถึงพลังงานตรงนี้ที่รู้สึกได้ว่า คนบางคนตรงนี้ที่เกี่ยวกับธนู คุณกับพวกเขาเหล่านั้นรู้สึกถึงการที่เป็นพลังงานที่เฮ้ย คนคนนี้มีความพิเศษหรือรู้สึก attract และรู้สึกแบบว่าเข้าถึงกันและกันได้มากที่สุดในบรรดาชีวิตที่มีรักที่ผ่านมาเลย ไม่มีใครที่แบบว่าเข้ามาได้ใกล้ชิด หรือเข้ามาได้แบบลึกซึ้งได้มากเท่ากับคนคนนี้เลย มันมีพลังของคนที่รู้สึก energy แบบนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานที่ เพราะอะไรมันถึงเป็น hidden truth เพราะว่าพลังงานพวกนี้มันเป็น energy ที่คนเราไม่มีใครมานั่งบอกพลังงานเหล่านี้ให้กันและกันฟังในชีวิตประจำวันหรอกค่ะ ต้องบอกแบบนี้ตรงๆ แต่ถ้ามันเป็นพวกคำแบบ I miss you I love you อะไร คือมันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ general ทั่วไป แต่พลังงานพวก energy ลึกซึ้งหรือ deep แบบนี้ มันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในมากกว่า มันไม่มีใครพูดออกมา ถึงแม้ว่าเป็นคนที่คบหรือรักกันมากแค่ไหนก็ตาม พวกพลังงานแบบนี้มันจะไม่ค่อยพูดกันตรงๆ มันเป็นพลังงานของ energy ความรู้สึก แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ใช้แบบว่าในเรื่องของการแบบพูดในชีวิตประจำวัน หรือว่าการบอกรักในชีวิตประจำวันนะคะ โอเคค่ะ พลังงานมาให้แล้วหวังว่าทุกคนจะมารับพลังงานบวกกันนะคะธนูพลังงานปิดท้าย2ถ้วยสวยมาก มารับพลังงานกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไทยเคชเดียแซดแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กดให้กำลังใจเอเดนน้อยด้วยนะคะ วันนี้เอเดนออกมาเป็นลาล่าเทเลทับบี้นะคะทุกคนน่ารักไหมครับผมน่ารักไหมครับ วันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>